จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Contraband Police ตำรวจตระเวนชายแดน เราจะรับบทเป็นนายตำรวจอยู่ที่ชายแดน คอยตรวจตาสิ่งผิดกฎหมาย อยู่ที่ประเทศอะไรวะเนี่ย คาลิคัตค่า border
Stawku wariszu,
สวัสดี ครับโอ้นี่คือกราฟิกเกมปี
eto budu
2021 นะครับผม
Latrobniki, a dali
ดูมันหันมานี่คือแบบว่า
to hutka budok. Eto nie
สวัสดีครับ มึงไม่คิดจะขยับพวงมาลัยหน่อยเหรอดูตอนเลี้ยวก่อนมันขยับพวงมาลัยปะ
Podsiadaj wsie ilio pokończyli szkali rozników.
มันเลี้ยวโดยที่ไม่ขยับพวงมาลัยเลยครับ
Lecz to ilio
มันเป็นพวงมาลัย power ครับแบบขยับนิดเดียวมันเลี้ยวเลยอะไรเงี้ย สวัสดีครับ
A da metradzie.
ถึงแล้วโอเค
Nu, posłał raporta acz warisz komisar.
เนี่ยผมไปรายงานตัวนะฮะป่ะรายงานตัว สวัสดีครับเกมนี้เอาจริงเนี่ยทำเป็นเล่นนะฮะเห็นเป็นเกมแบบนี้นี่ผมรอเล่นมาเป็นปีเลยนะจริงๆผมรอเล่นเกมนี้มาเป็นปีนะฮะ เฮ้ยนั่นมันอะไรวะเนี่ย อ๋อตำรวจไอ้เหี้ย กูนึกว่าหุ่นทำไมมันดูนี่มันชายแดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูแบบไอ้นั่นจังวะ โอเค มีกล่องฟ้าด้วยคล้ายๆกล่องแดงบ้านเรานะครับผมโอเค ไปรับคำสั่งเหรอโอเคอันนี้คือคำสั่งที่เราได้รับ โอเค handle three vehicle correctly โอเคเราต้อง เคลียร์รถ3คันเราต้องทำอะไรบ้างนะฮะดูชื่อแล้วก็นามสกุลดูวันหมดอายุดูหมายเลขพาสปอร์ตดูสแตมป์นะครับผมดู paper background ดู vehicle type ชนิดรถน้ำหนักรถดูรูปภาพดูทะเบียนรถดูการขนส่งดีๆมียางแบนไหมดูปัญญาอ่อนนะ <laughs> Sir yes sir ทำงานทำงานทำงานโอเค ทำงานทำงานเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา ทีละคันทีละคัน เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  รบกวนรถกระจกทีครับ เฮ้ยกูจะคุยกับเขาเนี่ย มึงแนะนำกันแบบนี้มันก็อายนะเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าผมเพิ่งมาเนี่ยครับผมสวัสดีครับ ขอ มีเอกสารไหมครับ
Sabik Saraszta?
โอเคครับโอเคเดี๋ยวเราดูเอกสารมาหน่อยนะครับอันนี้เป็น ใบขับขี่นะฮะนี่คือใบขับขี่นะครับผมโบลี่เกลียลิซิมอฟนะครับผมโอเคชื่อตรงนะครับผมทะเบียนรถ Vehicle Type นี่คืออะไรวะ ชนิดรถเหรอแล้วผมจะรู้ได้ไงว่านี่มันชนิดรถอะไรอะหรือว่ารุ่นรถวะเลขหมายเลขทะเบียนนะครับผม LZA 3919 MU อันนี้พาสปอร์ตใช่ไหม มีสแตมป์เรียบร้อย ดูชื่อตรงกันไหมโอเคชื่อตรงกัน เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะฮะดูเลขที่วันหมดอายุนะครับผม1981โอเค1982นะครับผม Paper Background นี่คืออะไรวะ คือดูลายน้ำเหรอดูลายน้ำใช่ไหมใช่ลายน้ำป่าวะเรียก Paper Background วะ พี่ดูเป็นคนดีนะพี่ อย่าเมาแล้วกันนะพี่นะ อ๋อ อันนี้คือเช็ค document ผ่าน ไป ไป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  อ่ะ เอาไอ้เหี้ยโดนหักเงินเหรอโอ้โหโดนหักเงินเพราะมันจะมีบางอย่างเช็คไม่ถี่ละเอียดถี่ถ้วนเหรอวะก็มึงสอนกูแค่นั้นน่ะผมนึกว่ามันจะสอนผมทีละอย่างไงเข้าใจปะ ใจเย็น โอเคโอเคไอ้นี่มันเป็นคนต่างชาติ document
Leo, Otsabik Sarashta?
please จำเป็นจริงๆเหรอจำเป็นดิครับพี่อันนี้คือ entry permit อันนี้คือใบขออนุญาตเข้าเพราะมันเป็นต่างชาติอะไรเงี้ยเหรอชื่อเซดดาอาบาลอฟชื่อตรง passport number ตรงใช่ไหมตรงเนี่ยผมเฮ้ยเดี๋ยวหมดอายุวะเนี่ยมันขออนุญาตมันหมดอายุนะหมดอายุ1 ปีปะหมดอายุ1 ปีขอเข้าไปเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับผมโอเคไอ้นี่มีปัญหาแล้วเนี่ยฮะ อันนี้คือชื่อตรงอะไรตรงหมดใช่ไหม ชื่อตรงมันหมดอายุอะ passport number passport number เราดูยังไงให้มันอ๋ออันนี้ก็ตรงนะ passport number ตรงโอเค เนี่ยครับผมชื่อไม่ตรงดูดีๆเอ้ยไหนชื่อไม่ตรงเหรอ เซฟด้าอาบาลอฟเซดด้า เออว่ามันอาบายลอฟ <laughs> มันอาบาลอฟไอ้เหี้ยมันตัว Y กับตัว A มึงตลกกับกูเหรอฮะมึงตลกกับกูเหรอ เหี้ยอะไรน้ำก็ไม่มีเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเลยมั้งไอ้เหี้ยเนี่ยมึงตลกปะเนี่ยเดี๋ยวดูยางก่อน ยางก็แบน ลุง รถยางแบนเนี่ยยางแบนไม่ได้ไม่ได้ กระจกแตกไหม กระจกแตกโอ้โหลุง ไม่น่าได้ไปแล้วล่ะนะครับผมไฟแตกไหมปิดเครื่องไปก่อน ไฟอยู่ดีไหมเนี่ย ลุงมีอะไรพร้อมไหมเนี่ยโอ้โหไฟท้ายแตกอีก กระจกข้างตรงนี้มีตรงนี้มีโอเคกระจกข้างผ่าน แล้วก็กันชน กันชนกันชนกันชนก็ดูโอเคโอ้โหลุงยางแบนขับมาได้ไงวะเนี่ยส่วนน้ำหนักรถน่าจะดูตรงนี้ป่ะ660เนี่ยครับผมเอ้ย550เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบรรทุกอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยมึงแปลกๆละมึงแปลกๆละ เปิดดูข้างเนี่ยมึงพกอะไรมาปะเนี่ย เฮ้ยแล้วมึงจะมานั่งกับเขาทำไมอ่ะใจเย็นผมสามารถรื้อรถมันได้หรือเปล่าผมว่ามันน่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะมันยังไม่ได้สอนผมรื้อรถอะเข้าใจปะแต่ผมสังเกตเห็นเป็นความผิดปกติแล้วแต่ผมไม่ให้มันไปนะฮะ ปิดรถก่อนแล้วกันเนี่ยครับผม มันผิดปกติเอามากๆ Inspect Infinite that's all เอาคืนเอกสารมันไปก่อนนะฮะแล้วก็ไม่ให้มันผ่าน นะครับผม ไม่ให้
Atayu, Siem Rachowy.
กลับรถกลับรถ ไปปะยางมาด้วย Wrong paper check คูณ2 wrong vehicle damage อ๋อ vehicle damage โหไอ้เหี้ย vehicle damage นี่แม่งพ่อมึงคือรถยังไงมันก็ต้องมี damage ปะวะ ใช่ไหม โอ้พี่คนนี้ จอดจอดจอดยาวมาเลย เรียบ มันน่าจะสอนกูทีละอย่างอะจริงๆมันมีรื้อรถด้วยนะฮะ ไม่สอนกูแล้วเหรอเพื่อน ขอดูหน่อยแล้วกันนะฮะ ซีโนลาเดียอาคิ ลาดีอานิไอ้เหี้ยนี่ก็ชื่อผิดนะครับผมโอเคชื่อผิด ชื่อผิดทีละอย่างทีละอย่าง expiration date void to 6 September 1980 อันนี้ก็ผิด KH 2347มึงไม่มีที่อะไรตรงเลยนี่หว่าคนนี้มีสแตมป์นะแต่มันสแตมป์ของประเทศอะไรไม่รู้ว่าคากาสถานคากาสถานอ๋อคากาสแตมเนี่ย Republic of คากาสแตมประเทศสมมุติไงอันนี้มันก็น่าจะเป็นตราประทับของประเทศนั้นเนี่ยครับผม Vehicle Type เนี่ย with the duty handbook vehicle section นี่ไงนี่ไง โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าเกมนี้เขาเล่นเอาฮาเนี่ยมึงเล่นเอาจริงจังเลยเหรอ่ะ <laughs> เฮ้ยมึงเกมอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะฮาเนี่ยทำไมกูทำงานไงไม่รู้อะ Register number CLW 3690DC ต้องดูไหนเนี่ยทะเบียนรถเหรอ เมื่อไหร่ฮาบอกกูด้วยเลยไอ้เหี้ยไหนดูทำไมเลขทะเบียนรถเด้ ไมโคร 26D นะครับผม ก็ต้องไปดูตรงนี้ไมโคร 26D โอเคเป็นรถรุ่นนี้โอเค โอเคโอเคถูกต้องนะครับผม Vehicle Weight 550G ไป660ผมว่ามันน่าจะขึ้นเพราะว่าเป็นพวกสัมภาระอะไรพวกนี้แหละใช่ไหม เฉลี่ยแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม แล้วกูต้องตรวจเช็คสภาพอีก อ๋อทะเบียนรถก็คือนี่ไง CLW มืดแล้วไอสัตว์ 3690DC โอเคโอเคดูเป็นละทะเบียนรถอันนี้ถูกต้องเนี่ยผม บรรทุกก็ไม่มีบรรทุกอะไรนะ โอเคไม่มีบรรทุกอะไร แล้วกูต้องดูสภาพรถอีกกระจกไม่แตกนะครับผม ไฟท้ายอยู่ดีที่ปัดน้ำฝนอยู่ดีไฟหน้าอยู่ดีโอเค bumper อยู่ดียาง แบนหนึ่งข้างยางแบนหนึ่งข้างครับเท่านี้แหละจบละหมดละหมดละนะครับผม หมดละไม่ผ่านมันไม่ผ่านตัวเอกสารมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ไม่ผ่านเว้ย
Нет,
ไป เอ้ย เป็นไงบ้างคะแนนโอ้โห โอเค wrong paper check ผมเช็คผิดไป1อันว่ะ แต่ว่าโอเคจบแล้วนะครับผมเรียบร้อยวันแรกจบไปนะครับผมติดลบนะครับผม <laughs> ฮะติดลบค่าอะไรอ่ะซ่อมบำรุงยี่อะไรเนี่ยวันแรกโดนหักเงินติดลบเลยฮะโอ้โห ทำงานเข้าเนื้อครับ ไอ้เหี้ย
Towarzyszu, meno choroszli z policję? Dennaja instrukcja was ili poszukać maszynu ać kontraband.
โอเค
Wasze listo всем informacji ać podrazemników, kontrabandicjelów, ać uprasu kryminalów.
โอ้อันนี้มันจะสอนเราไว้นั่น แล้ว
Listo bez podcyklicie szajadicira,
มันจะสอนเราหาของในรถแล้วรวมถึงพวกผู้ต้องสงสัยเป็นขโมยขโจรอะไรอย่างนี้ด้วยเข้าใจป่ะโอเค
które pasujcie opinaci do maszynu da ja poszukać.
ขโมยขโจรผู้ต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยขุนช้างสวัสดีครับ
Aha, liśta ać naszego esio
ฮะ อ๋อเนี่ยเหรอ
Pozwoli informacji dermin.
ผู้ต้องสงสัยของผมเหรอ
Heno, perewozku kontrabandu ać
โอเค อันนี้ก็คือเราได้รับแจ้งความมาว่าไอ้เหี้ยขุนช้างเนี่ยแหละนะครับผมเป็นผู้ต้องสงสัยลักลอบค้าของเถื่อนเราต้องหาครับสวัสดีครับ ขอโทษครับออกมาจากรถด้วยครับ
Arbaczniej to my potrzebujemy instrumentów ać rabota.
โอเค
Pochwyć ta ostrach na postoru.
มา
Libetko wipienia.
โอเครอแป๊บหนึ่งนะฮะ เรามีสายนะครับรายงานมาว่าคุณเนี่ยพบ สิ่งของผิดกฎหมายเฮ้ย
Kurwa durasz.
นี่ไง
Kurwa durasz.
นี่คือเสียง
Prawlasna! My pochwycili, a je
เน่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 แหม
Kontrolni obserwacji panco.
บุหรี่2 แพ็คไอ้สัตว์เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ บุหรี่2แพ็คนะครับคุณลุงไหนดูตรงนี้ดิมีอีกผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีอีก
Alać meno.
อย่าเถียง แอลกอฮอล์ โอเคพกแอลกอฮอล์มาด้วยนะลุงนะ เบาะหลัง เฮ้ยเฮ้ยน่าอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าไม่มีทางรอดพ้นสายตาผมไปได้เฮ้ยโอเคไหมเนี่ย ลุง
Alać meno.
บุหรี่ไม่เท่าไหร่นะนี่โคเคนเลยเหรอ
Ać kurwa durasz.
ถ้ากูเป็นลุงนี่กูวิ่งแล้วเนี่ยไอ้เฮียโคเคนไอ้สัตว์โคเคน หัวโตแน่ลุงไอ้สัตว์ลุงกูบอกเลยว่าลุงติดคุกหัวโตครับแบบนี้ โคเคน3ห่อ อยู่ท้ายรถเด้ ซ่อนอะไรไว้ในยางไว้นะฮะลุง
Kurwa durasz.
ไม่น่ามีอะไรแล้วมีดกูจะพังแล้วด้วย ไอ้ข้างๆเนี่ยอันตรายมีอะไรปะวะ
Kurwa durasz.
ไม่มีโอเคลุงไป ติดคุก ไปไอ้เหี้ยมาดิ
Siem rachowe.
กูไม่ขอดูเอกสารมึงด้วยซ้ำไอ้สัตว์มึงพกโคเคนมา3ห่อแบบนี้ ยังไม่วิ่งอีกนะ <laughs> เรียบร้อยเนี่ยครับผม เดี๋ยวรอเฝ้าให้ดีล่ะ
Kontrabandu, instrumento,
โอ้ เอาของมาใส่เหรอ
ać modielo.
โอ้เราคือแบบว่าเราเอาเงินมาแบบไอ้นั้นด้วยนะฮะ มากระจายของอะอัปเกรด อ๋อนี่ไงเก็บไว้ใน store นะครับผม สดหน่อยสดไม่ได้วะโอ้โห โหแล้วไอ้ที่นี่ไม่ร้อนเหรอวะเนี่ย มึงไม่ร้อนเหรอวะ โอเคจ่าบอกจ่าเก็บรถนะครับผม เอารถไปเก็บ
Eto listo nadaje indliako trapku
There are different type of tool using on the hiding spot.
od kontrabandu. Trapku loberwatu
โอ้มีหลายอย่างนะฮะ
lili ać
มีแฉลงด้วยนะฮะ
materiałów.
โอ้มันแงะคงแงะเครื่องเพื่อหาของในนั้นได้ด้วยครับ
Stawkiem
มันยังสอนเราอยู่แหละ พั่วด้วยโอ้โห เอ้ยไม่ได้พั่วเลยเขาเรียกว่าอะไรคลาดเหรอเขาเรียกคลาดเหรอ ไป ตอนนี้กูบอกเลยว่ากูเป็นตำรวจที่อาวุธครบมือนะครับผม โอ้โหโมฮอคมาเลยนะฮะเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าหน้าตามึงผิดกฎหมายนะกูบอกไว้เลยนะฮะหน้าตามึงผิดกฎหมายมากๆขอดูเอกสารนะ ครับ
Od dokumenty.
ขอดูเอกสารก่อน ผมขอเช็คเอกสารมาก่อนแล้วกันนะอีกอโปโปวิทอีกอโปโปวิทเฮ้ยตัว C มันมาจากไหนเนี่ย ตัว C อ่ะผิดนะเนี่ย EYE 6845CX โอเค passport number ผมมันไม่มีให้เช็คตรงไม่ตรงอะรุ่นเซฟ 1600G KG รุ่นเซฟมาถูกต้องผมจำรถรุ่นเซฟได้นะฮะ 1230 kg นะครับผม มึงมีของผิดกฎหมายปะเนี่ยปกติถ้าเกิดมันมีของผิดกฎหมายน้ำหนักมันน่าจะขึ้นมากกว่าเดิมปะแชท ส่วนโอเครูปตรงนะฮะ Register Number Cargo Vehicle Type Vehicle Weight Paper Background ลายน้ำก็ตรงนะใช่ไหม มันเป็นรูปพระอาทิตย์ใช่ไหม ไอ้เรื่องนี้แหละที่ผมยังไม่ค่อย make sure เท่าไหร่นะฮะผมว่าผมอาจจะต้องรื้อก่อนว่ะขอผมรื้อนิดนึงนะครับกรุณาลงจากรถ โอเคเราได้รับสายข่าวรายงานมาว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีคนเอาของผิดกฎหมายนะฮะเข้ามาเยอะมากขอผมเช็คแป๊บนึงนะฮะ จริงๆเราไม่ต้องเช็คก็ได้นะแต่ว่า
Meno atalok.
อะไรเล่า เดี๋ยวบอกมัน
Meno atilo.
เอารถ เบาะมันพังโดยที่มันไม่มีอะไรอยู่ในเบาะนะผม เอาไปซ่อมนะโอเคปะ โอเคนะเอาไปซ่อมนะเอาเบาะไปซ่อมโอเคปะเอาไปซ่อมซะโอเค ไป เข้าไป เอาเบาะไปซ่อมผมรู้จักอู่ดีๆอยู่ ไปขอเชิญครับพี่ เอกสารพี่ตรงทุกอย่างเอ้ยแต่ชื่อพี่ไม่ตรงอ่ะ ชื่อไม่ตรงว่ะ ไม่ได้เลยว่ะผมว่าพี่ต้องมีอะไรปิดบังผมสักอย่างหนึ่งอะอะไรวะ
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
ผมยังไม่จบของงัดยางมึงต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่มีป่ะ มีป่ะ มันต้องมีอะไรอยู่ป่ะ อ้าว ยางแบนผมเลยคำสั่งมาให้ตรวจตาอย่างเต็มที่ ไม่มีแล้วล่ะกูว่า เอาผมมึงกลัวแล้วไอ้เหี้ยไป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  ไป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 ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับพอดีผมทำตามหน้าที่เชิญครับ เชิญครับผม
Daja, a
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมขอให้ปลอดภัยครับ เรียบร้อย เฮ้ยเอาจริงเราไม่ควรให้มันเข้าไปอะเนี่ยเพราะชื่อมันไม่ตรงใช่ไหมไอ้เหี้ยแต่กูรู้สึกผิดไง <laughs> แต่คือ กูรู้สึกผิดไงก็เลยว่ากูเลยให้มันเข้าไปจริงๆชื่อมันไม่ตรงนะฮะไม่ควรให้มันเข้าโอ้ คันนี้ กูเห็นทรงมาแต่ไกลเลยมึงมีอะไรแน่นอน ขอดูเอกสารหนะครับ
Akrovrotaj.
ไอชื่อไอเซฟนะครับผม ออสทูไออ๋อไม่ตรงชื่อไม่ตรงนะฮะชื่อไม่ตรงครับ passport number ก็ไม่ตรงกูจับมึงเลยได้ไหมเนี่ยรถรุ่น R372 2,000 กิโลกรัม โอ้ยรถรุ่นคนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย มึงหัวโตแน่นอนไอ้สัส มึงซ่อนอะไรไว้ในกระบะ
Lala Meno.
มึงซ่อนอะไรไว้มึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้
Meno. Kurwa durasz.
มึงต้องซ่อนอะไรไว้แน่นอนตัวตนมึงมันน่าสงสัยสุดๆกูไม่เชื่อ
Lala Meno.
ไอ้เหี้ยไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เลย
Lala Meno.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่กูไม่เชื่อ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนหักเงินยับแล้ว ไม่รู้อะกูไม่ให้มึงผ่านเจ๊ดิคากูไม่ให้มึงผ่านไม่ผ่าน ผ่าน เอกสารไม่ตรงถึงแม้มึงจะไม่ได้ซ่อนอะไรมาแต่เอกสารไม่ตรง
Siem rachowy.
มันบอกว่ากูจะมาล้างแค้น <laughs> ไป สวัสดีครับ
Witajcie. Wasza chórka kontrola.
ครับผมขอดูเอกสารหน่อยครับโอ้ย ผมเหนื่อยไงลุงเมื่อกี้มากครับพี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่ R D U Mas R D U Mas โอเคพี่ ตรงดีนะฮะ โอ้ หมดอายุนะครับหมดอายุนะครับ อันนี้คือไม่ให้เข้าแน่ๆนะอันนี้มันเป็นใบขออนุญาตผ่านเข้าประเทศอะแต่ว่าใบอนุญาตหมดอายุยังไงก็ไม่มีทางให้เข้าถูกต้องปะแต่คือผมขอตรวจอย่างอื่นด้วยเพื่อเอาแต้มนะครับ3100 A1U4 passport number ก็ไม่ตรงนะครับผม Vehicle Type Micro 26D 950 กิโล โอเค โอเคโอเค Photo อ๋อนี่ไงเหรอนี่ไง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  car weight อ๋อนี่ไง คือเราต้องดูว่ารถรุ่นเนี้ยอันนี้มันน้ำหนัก580กิโลกรัม660กิโลกรัมขอโทษครับลงจากรถเย็นแค่ ลงจากรถ580กิโลกรัมโอเคแสดงว่ามันไม่ได้พกอะไรมา กูเป็นละกูเป็นงานละกูเป็นงานละพังไป2คันในที่สุดกูก็รู้ว่าทะเบียนรถ RDC 8665GD 8665GD โอเคถูกต้องนะครับผมโอเคครับไปนั่งครับ ยางแบนนะฮะยางแบนยางแบนสองโอ้โหสองข้างเลยเหรอเปิดร้านปะยางตรงนี้ผมว่าน่าจะรวยนะฮะกระจกมองข้างหายหนึ่งข้างไฟท้าย แตกอันนี้แตกสองข้างโอเค bumper อะ bumper ผมไม่ได้เช็ค โอเคอยู่ครบ เป๊ะเวอร์นะครับผมแต่ไม่ให้ผ่านครับขอโทษทีครับพี่คือเอกสารพี่หมดอายุครับ ยังไงผมก็ให้ผ่านไม่ได้ครับเอกสารพี่หมดอายุครับ ไปกับรถ e-sport ไว้กูอะ e-sport ตรวจคนเข้าเมือง อู้เราได้เลื่อนยศจากจ่าเป็นพันเอก <laughs> เลื่อนเยอะจัง แต่เรายังตรวจผิดอยู่นะเมื่อกี้ยังมีบ้างนะแต่ว่า เราจะ <laughs> ขอแค่กำไรก็พอละกำไรก็พอละ เฮ้ย
Oddajcie waliszu komandiru.
โอ้โห ผมเองก็ไม่อยากเล่นมุกเลสิตแล้วนะแต่ว่าลุงโพกมาแบบนี้นี่
Dobrze rano.
พกระเบิดมาปะเนี่ย
Wszem budu eto pariatko.
ลงจากรถ อ๋อไม่ได้พกผ้าดีกว่าไอ้เหี้ยผมมันเป็นสีเทาไอ้สัตว์ดูเลตอา นาว ยูนาวดูเลตยูนาว เฮ้ยชื่อตรงนะยูนาวพาสปอร์ต number ตรง เนี่ยครับผมไม่หมดอายุไปทำงานด้วยคุณลุงเฮ้ยคุณลุงดูร่าง legit ครับ ดูเป๊ะมากเนี่ยครับผม โอเคทะเบียนรถตรงนะครับ โอ้ยรถตรงเป๊ะเลยลุงเอ้ยเนี่ยครับผม1150กิโลขอเช็คน้ำหนักก่อนนะลุง โอ้ยเป๊ะว่านี่คือคนที่เป๊ะที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยลุงวันนี้ ลุงทำให้ผมไม่รู้สึกเสียเวลาโอ้โหไอ้เหี้ยเสียได้กระจกแตกหนึ่งข้าง รถมีตำหนินะฮะ ไฟข้างหาย โอเค ลุงดูดีมาก ผมว่าลุง legit ทุกอย่างนะฮะยังไม่มีอะไรที่ผมมองข้ามไปใช่ไหมเนี่ยโอเคผมว่าลุงนี่ค่อนข้างโอเคเลยล่ะไปผ่านเลยแล้วกันผมใจดีงานสบายอะไรได้ดี ลุงไปขึ้นรถ ลุงไปขึ้นรถ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับลุงไป ผ่าน
Rado tuksaya amano. Atwa czysta.
ขอโทษด้วยที่ผมว่าลุงพกระเบิดมา เจอกัน ครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้วสินะ เรียบร้อยป่ะพักนะครับวันนี้จบแล้วนะฮะ เรื่องลายน้ำว่ะเฮ้ยบางทีมันก็อาจจะมีข้ามไปบ้างนะครับผมอ่ะจบแล้วอ่ะ มันเป็น demo อ่ะโอ้จบแล้วอ่ะนี่คือ demo ครับโอ้เกมเมื่อไหร่ออกอ่ะ demo ใช่มันเป็น demo ครับ add to wishlist เลยผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่มาแน่นอนนะครับ eSport Ready นะครับผม เฮ้ยมึงอะแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย